ท่านผู้ปกครองคณะครูนักเรียนโรงเรียนศรีสงครามวิทยาที่รักทุกท่านครับด้วยสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดโรคระบาดทำให้โรงเรียนมีความจำเป็นนะครับต้องเลื่อนการจัดการเรียนการสอนแบบ On Site ออกไปอีกนะครับจากวันที่หนึ่งเป็นวันที่แปดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งคณะกรรมการบริหารโรงเรียนได้ตกลงและพิจารณากันแล้วนะครับถึงความเหมาะสมในการเลื่อนการจัดการเรียนการสอนแบบ On Site ครั้งนี้นะครับซึ่งสองสัปดาห์แรกนี้นะครับก็จะทำการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์เหมือนภาคเรียนที่ผ่านมาก็ฝากท่านผู้ปกครองช่วยดูแลบุตรหลานนะครับในสองสัปดาห์นี้ แล้วก็จะเปิดการเรียนเป็นรูปแบบ On Site ในวันที่แปดพฤศจิกายนนะครับซึ่งจัดเต็มรูปแบบก็ยังไม่ได้จะต้องจัดแบบเดิมนั่นก็คือกลุ่ม A และกลุ่ม B ซึ่งครั้งนี้ก็อาจจะสลับเป็นเลขที่หนึ่ง ถึงยี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบหกไปจนถึงเลขที่ห้าสิบนะครับอาจจะเป็นกลุ่ม A กลุ่ม B แบบนี้สลับกันทุกวันนะครับ ท่านผู้บังคับบัญชานะครับท่านเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตได้ให้นโยบายของการจัดการเรียนในภาคเรียนที่สองนี้ โดยให้คำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับซึ่งทางคณะกรรมการก็ได้ดำเนินการพิจารณาอย่างละเอียดแล้วก็ตัดสินใจตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายด้วยเหตุผลที่หนึ่งนักเรียนส่วนหนึ่งของเราในปัจจุบันได้ไปช่วยผู้ปกครองจำหน่ายลอตเตอรี่ยังต่างจังหวัด ซึ่งจะต้องกลับเข้ามาวันที่หนึ่งจะต้องมีเวลา ในการเก็บตัวในการสังเกตอาการของตนเองนะครับ สองคณะครูทุกท่านช่วงนี้ปิดภาคเรียนอาจจะเดินทางออกต่างจังหวัดรวมทั้งแม่ค้าด้วยก็จะต้องมีการเอ็กซเรย์เป็นรายบุคคลนะครับค่อยทำการเปิดการเรียนการสอนได้นะครับนักเรียนครับในปัจจุบันนี้เรามีนักเรียนอยู่ สามพัน กว่าคนได้รับวัคซีนเรียบร้อยแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนยังไม่ได้รับวัคซีนแต่ประสงค์ที่จะรับคือ สี่ร้อยสาม คน สี่ร้อยสาม คนนี้นะครับจะต้องรอวัคซีนหลังจากฉีดให้กับบุคคลอื่นเรียบร้อยแล้วนะครับถึงจะได้รับการนัดหมายให้ไปรับวัคซีนอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนนักเรียนที่ไม่รับวัคซีนเลยนะครับก็มีอยู่ เก้าสิบ คนนะครับ ปัจจุบันนั้นคณะครูเราก็มีได้รับวัคซีนไปแล้ว แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนนักเรียนก็รับผ่านแล้วนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะมีความปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ คำนึงถึงส่วนรวมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับช่วงนี้นะครับก่อนที่จะเปิดภาคเรียนนะครับโรงเรียนได้ประสานไปยังสาธารณสุขอำเภอประสานไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำพูแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับให้มาตรวจสอบอาคารสถานที่ห้องเรียนต่างๆเพื่อที่จะทำการเปิดเรียนในวันที่แปดทางคณะกรรมการนะครับที่มาตรวจสอบก็อนุมัติให้เราเปิดภาคเรียนนะครับในวันที่แปดแต่จะต้องนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการขั้นพื้นฐานของโรงเรียนนะครับผ่านการอนุมัติคณะกรรมการขั้นพื้นฐานของโรงเรียนก่อนถึงจะเปิดเรียนได้นะครับทางโรงเรียนจะประชุมในวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมนี้นะครับ ในช่วงนี้ก่อนที่จะเปิดเรียนแบบ On Site นักเรียนเรียนออนไลน์ให้นักเรียนสำรวจตนเอง ในภาคเรียนที่ผ่านมาว่ามีผลการเรียนเป็นยังไง ทางผู้บังคับบัญชานะครับเป็นห่วงก็ฝากมาว่าถ้าไม่จำเป็นก็อย่าให้นักเรียนติดรอติดมศ ยกเว้นจำเป็นจริงๆนะครับยกเว้นนักเรียนที่ไม่ทำการทดสอบปลายภาคเรียนนักเรียนก็จะได้รอเอาไว้นะครับเพื่อที่จะแก้ไขนะครับผลการเรียนนักเรียนก็จะเน้นไปที่เกรดศูนย์จนถึงเกรดสี่นะครับก็ให้นักเรียนได้ติดตามผลการเรียนของตนเองและก็แก้ไขในช่วงเปิดภาคเรียนให้ทันตามเวลาที่กำหนดนะครับในช่วงนี้ช่วงการเรียนออนไลน์นี้นะครับหากนักเรียนหากผู้ปกครองมีปัญหาสิ่งใดนะครับก็ไลน์ไป แจ้งคณะครูที่ปรึกษาแจ้งไลน์ไปครูต่างๆนะครับที่นักเรียนรู้จักนะครับผ่านมาถึงผู้อำนวยการผ่านมาถึงคณะกรรมการบริหารโรงเรียนก็จะได้ติดตามแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับนักเรียนนะครับให้ไวที่สุดนะครับ ก่อนเปิดภาคเรียนก็ขอให้นักเรียนได้ ดูแลสุขภาพของตนเองให้มีความปลอดภัยจากเชื้อโรคแล้วก็ทางโรงเรียนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รั้วของโรงเรียนศรีสงครามวิทยาตามกำหนดการคือวันที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับหากมีสิ่งใดจะให้โรงเรียนช่วยเหลือก็ฝากแจ้งข่าวมาที่ที่ปรึกษาที่ครูแนะแนวแล้วก็รองฝ่ายต่างๆนะครับ ก็ขอพบปะท่านผู้ปกครองคณะครูและนักเรียนเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ